สวัสดีครับก็ช่างสอนเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวที่ฟิตเทคนะครับผมก็ผมเป็นช่างเนาะก็จะดูแลทั้งหมดเลยภาคตะวันออกนะเรื่องซ่อมอุปกรณ์ฟิตเนสวันนี้จะมารีวิวแล้วก็มาแนะนำสินค้าในร้านของฟิตเทคว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเผื่อลูกค้าสนใจก็สามารถกดแล้วก็สั่งซื้อทาง inbox ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจักรยาน spinning bike นะครับผมจักรยานเหมือนเสือภูเขานะครับผมแล้วก็เป็นการจำลองให้อยู่กับที่นะครับผมปั่นหนักๆโหดๆยืนปั่นได้นะครับผมราคาก็มีตั้งแต่ราคา 4,900 5,900 6,900 7,900 8,900 นะครับผมเป็นจักรยาน spinning bike เนาะส่วนตัวนี้จะเป็นชุดยิม ในตัวแล้วก็มี Smith machine นะครับผมนะครับเล่น squat เล่นอกเล่นอกล่างอกสูงอกต่ำอกกลางนะครับได้หมดเลยไอ้ส่วนตัวนี้ก็จะมี leg press นะครับผมดันขาเนาะอันนี้ดันอกครับดันอกนะครับอันนี้ตัวเล่นปีกนะครับผมปีกเนาะโอเค ต่อไปตัวนี้ จักรยานขายดีมากเลยตัวนี้ครับผม 3,900 นะครับผมเป็นแบรนด์ VTech ของไต้หวันเนาะปั่นแล้วก็ได้แขนได้ขาเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่บริหารแขนก็ได้บริหารขาได้อย่างเดียวก็ได้นะครับผมเป็นระบบโซ่นะครับผมไม่ใช่สายพานเนาะนี่ครับบริหารแขนนะครับผม หน้าจอโชว์หมดเลยอัตราเต้นของหัวใจแคลอรี่ชีพจรนะครับผมนะแล้วราคา save มากประหยัดมากนะครับ โอเคครับผมก็มาดูส่วนตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งเป็นตัวโชว์หน้าร้านนะครับผมแล้วก็ของใหม่เนาะตัวนี้ริมสุดเป็นสีขาว 3,900 นะครับลูกค้า 3,900 เองตัวนี้นะครับผม 7,900 นะครับหน้ากว้างที่ 46 มอเตอร์ 3 แรง DC นะครับนี่เป็นจักรยานของ Impulse จักรยานพัดลมนะครับผมปั่นแล้วก็ใช้แรงลมต้านนะครับเป็นการเก็บฟิตเนสนะครับผมอันนี้เป็นจักรยานแบบเอนปั่นก็คือแบบพนักพิงสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณสูงอายุผ่าตัดมาการทรงตัวไม่ดีนะครับผม ก็ให้ใช้เป็นจักรยานแบบนี้นั่งแล้วพิงปั่นสบายเลยนะครับ อันนี้เป็นลู่วิ่งมือสองนะครับผมที่ร้านมีมือสองด้วยนะครับผมลูกค้าต้องการ save งบประหยัดงบสินค้าใหม่ราคา 25,000 29,000 นะครับผมมือสอง 6,000 บาทนะครับเนี่ย 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทลูกค้านะครับเข้ามาดูเนาะมาลองก่อนนะครับผมนะไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครับผมมาเลยครับ อันนี้เป็นชุด Power Rack Smith Machine ครบหมดเลยนะครับผมเนี่ยทั้งชุดเลยนะครับผมปรับเล่นอกสูงอกต่ำอกกลางอกล่างนะครับผมมีโหนบาร์ในตัวนะครับผมมาระดับปรับระดับได้เล่นขาได้ครบหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็น Smith Machine นะครับ option ครบทุกฟังก์ชันเลยถ้าอธิบายยาวเลยนะครับผม 10-20 นาทีไม่พอนะครับอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูดีกว่านะครับเป็นงานของ MAXNUM นะครับของอเมริกาเลยเหล็กหนามาตรฐานนะครับนี่ฮะครบหมดเลยลูกค้าส่วนใหญ่จะรู้ว่าแบรนด์ MAXNUM นะครับเน้นลงฟิตเนสนะครับเกรดคุณภาพนะครับผมนี่ก็เป็นจักรยานนั่งตรงนะครับผมนะฮะคล้ายๆจักรยาน spinning bike นะครับผมจะปั่นให้นิ่มกว่า smooth กว่านะครับผมนะฮะนี่ครับเป็นการออกกำลังกายครึ่งหนึ่งส่วนล่างนะครับผมแล้วก็ช่วยในการไหลเวียนของเลือดของโลหิตนะครับถามว่าได้ทุกสัดส่วนของร่างกายไหมได้สุขภาพแล้วก็ช่วยในการไหลเวียนของเลือดของโลหิตเรานะครับผมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นเครื่องเดิน นะครับ เครื่องเดินวงรีนะครับ มีอยู่2แบบนะครับผมแบบที่มีเบาะนั่งกับแบบที่ไม่มีเบาะนั่งนะครับ อันนี้ไม่มีเบาะนั่งนะครับผมในการเล่นต่อเนื่องนะครับ จบทีเดียวเลย 20 นาที 30 นาทีนะครับนี่ครับ ได้แขนได้ขาได้ครบหมดเลยนะครับผมปรับแรงต้านเป็นระบบแม่นวดนะครับนี่นะครับ ประหยัดไฟนะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ไอ้ตัวนี้แบบยืนปั่นแล้วก็ 2 in 1 นะฮะ 2 in 1 เนาะเนี่ยนั่งปั่นได้ด้วยนะครับผมเหมือนจักรยานเลยนะครับผมแต่เขาจะปั่นเป็นวงรีเนาะ จักรยานจะปั่นเป็นวงกลมนะครับผมนะฮะ นี่ฮะยืนเล่นได้ถ้าเมื่อยแล้วก็นั่งนะครับนะฮะยืนเล่นโยกได้ถ้าเมื่อยแล้วก็นั่งนะครับโอเค รุ่นนี้จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะผมราคาก็จะมีตั้งแต่ราคา 5,900 นะครับตัวสีส้มเนี่ยครับผมกระทัดรัดเหมาะใช้ในบ้านนะครับ ราคา 5,900 ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับผม ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดยิมหนึ่งสถานีนะครับผมนะฮะตัวนี้จะบริหารขาได้ด้วยนะครับหนึ่งสถานีนะครับผมแผ่นน้ำหนัก 65 กิโลนะครับให้ลูกค้ามาดูมาลองดูดีกว่านะครับที่ร้านนะครับถ้าอธิบายสาธิตวิธีการเล่นจะเยอะมากนะครับแต่ลูกค้าซื้อไปแล้วบอกว่าอยากได้ท่าเล่นวิธีการเล่นอะไรเงี้ยก็ผมจะให้ลูกน้องนะครับผมสาธิตวิธีการเล่นแล้วก็ลูกค้าสามารถเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นลู่วิ่งของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับจะมีตัวนี้ครับผมโบเซนนะครับ option เต็มระบบมากเลย มีบลูทูธฟังเพลง มีบลูทูธเชื่อมต่อ set switch นะครับผมเปิดผ่านโทรศัพท์นะครับ Stop Start ผ่านโทรศัพท์นะครับ อยู่ไกลระยะไกลแล้วก็สามารถเปิดสั่งงานได้นะครับผม แล้วก็ข้อดีของเขาเลยผมจะบอกให้นะครับ หนึ่งพับเก็บได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ งานนะครับเป็นลูกยาง Air Step อย่างดีนะครับผมแล้วก็มีสปริงด้านในนะครับ ช่วย save วิ่งนะครับผมให้มันหนึบแล้วก็การทรงตัวได้ดีนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เขาทำมายาวมากนะครับ พื้นเขานะครับออกแบบมาเพื่อวิ่งโดยตรงนะครับผมหน้ากว้างสายพานอยู่ที่ 47 มีคานกระดานตรงกลางด้วยเห็นไหมครับนี่ฮะเพื่อป้องกันแผ่นกระดานไม่ให้หักนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผม Sig Sauer นะครับผมจาก 29,000 เหลือ 15,900 นะครับหน้ากว้าง 47 นะครับยาว 142 43 ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวจริงได้ครับผมนะฮะนี่ครับ นี่ก็เป็นของ Horizon นะครับผมนะก็จะไล่มาเลยนะครับผมเยอะเลยนะฮะอินเพาของอเมริกานะครับผมมีของแจ็คกี้นะครับ แจ็คกี้มีทั่วประเทศนะครับผมทุกสาขาในประเทศไทยเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะประมาณอยู่ประมาณ 60-70 สาขานะครับ แล้วก็เป็นของ Horizon Johnson นั่นเองนะครับผมของแมทริกนะครับนะฮะเยอะมากนะครับสินค้านะครับตั้งแต่เล็กราคาถูกไปถึงราคาตัวใหญ่ราคาเป็นแสนเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นบาร์โหนนะครับผม ไซส์เกรดฟิตเนสนะครับบาร์โหนนะมีใช้แบบเกรดในบ้านเกรดในบ้านเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับมีลดราคาเยอะมากเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดินวงรีนั่นเองเป็นวงรอบที่ใหญ่นะฮะตัวนี้วงรอบใหญ่ใหญ่กว่าตัวฝั่งทางนู้นเยอะเลยนะครับต้องการงอขาเยอะๆยืดขายาวๆระยะ9เนี่ยยาวๆนะแล้วก็ช่วงงอขาเนี่ยได้เยอะนะครับ step ช่วงก้าวนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นลิงนะครับนะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมนะฮะนะเป็นระบบไฟฟ้าใช้แรงฟ้าแรงต้านของระบบไฟฟ้านะครับผม รุ่นไฟฟ้ามันจะมี2แบบระแบบเจนนะครับปั่นและชาร์จไฟในตัวแล้วก็ปั่นใช้ระบบอะแดปเตอร์ไฟ 12 โวลต์นะครับผมตรงนี้จะใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับผมนะรองรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับผมนะเนี่ยมันเป็นรางคู่เนาะมันจะรองน้ำหนักได้เยอะเยอะมากแบบนี้จะเป็นเหล็กกากบาทอย่างนี้นะครับผมจะรองรับหนักได้น้อยนะครับนะ โอเคฝั่งนี้มาดูเลยนะครับผมนี่ของแมทริกนะครับไซส์ big เลยนะครับ ใครๆก็รู้จักเนาะแมทริกเนี่ยนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะเลยเรื่องคุณภาพและความแข็งแรงนะครับผมส่วนใหญ่เลย ทางพวกคอนโดพวกศุภาลัยคอนโดหรูๆอะไรเงี้ยเขาจะใช้แบบนี้ของแมทริกเนาะโอเคครับนะฮะดูดีไซน์และความหรูของเขานะครับของอเมริกาแท้นะครับผม ตัวนี้ เป็นของแจ็คกี้เหมือนกันนะครับผมสองรุ่นนี้ออกแบบมาพิเศษมากเลยที่บอกว่าเป็นระบบ gen นะครับผมเป็นระบบหม้อปั่นแล้วก็มีกระแสไฟในตัวปั่นแล้วก็ชาร์จไฟในตัวปั่นแล้วก็ชาร์จไฟในตัวนะครับผมเป็นเกรด commercial ใช้ในฟิตเนสโดยตรงนะครับผมจะเล่นมาเล่น smooth มากเล่นนิ่มมากนะครับผมนะฮะถ้าลูกค้าไม่เข้าใจยังไงก็จริง ๆแล้วนะครับผมอธิบายเนี่ยบางคนก็อยากให้ present ให้ดูด้วยว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับจริง ๆ แล้วผมอธิบายเล่นยังไงก็ไม่เห็นลูกค้ามาลองเองนะครับผมอยากให้ลูกค้ามาลองเองนะครับแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยเครื่องแบบไหนมันเหมาะกับสรีระร่างกายของเรา แล้วเครื่องแบบไหนที่มันรับหนักเราได้จริงเล่นได้จริงซื้อได้จริงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อไปเวลากลับผ้าหนึ่งเราไม่ศึกษาก่อนนะครับไปซื้อเครื่องที่น้ำหนักที่เบากว่าเราใช้งานนะครับน้ำหนักคน 80 แต่ไปซื้อเครื่องน้ำหนัก 50 โลนะครับ แค่โครงทั้งเครื่องยังรับน้ำหนักเราไม่ได้เลยนะครับผมน้ำหนักเราเยอะกว่า เครื่องก็ไม่มีความแข็งแรงก็ไม่ผิดนะครับผมที่เราซื้อแล้วสินค้าไม่ได้คุณภาพ เราเล่นได้ไม่จริงนะครับ อยากให้ซื้อแล้วให้มันตอบโจทย์กับเราได้จริง ๆ นะครับ ก็อยากให้มาลองนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าถาม inbox เข้ามาถามผมเยอะมากเลยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ถามกลับไปเรื่องน้ำหนักก่อนอันดับแรกนะครับผมบางท่านน้ำหนักเยอะอะไรอยากได้ราคาเนี้ยผมก็ไม่ได้ขายให้เลย การขายเข้าไปแล้วใช้งานได้ไม่จริง แล้วเครื่องเสียมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแนะนำให้ลูกค้าตรงๆตรงประเด็นตรงตามความต้องการนะครับ เน้นให้ใช้งานได้จริงนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นวิ่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมสินค้าที่ร้านเนี่ยจะเยอะมากหลากหลายมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูทั้งสองกันด้วยนะครับผมเชิญมาครับตามมาเลย ของเราเป็นร้านใหญ่สุด โอเคครับนี่คือชั้น2นะครับผมชั้น2เนี่ยจะมาดูก็จะขายพวกอุปกรณ์เหล็กนะครับผมชุดบาร์เบลนะครับผมนะก็จะเป็นอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้ก็เป็นชุดที่เขาใช้ เล่นเล่นบาร์ดึงแขนอะไรทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ขายถูกมากเลยนะครับ เหลือ 5,000 นะครับผมจะเป็นตัวโชว์เนาะนะครับ นี่ครับ โอเค ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องสั่นสลายไขมันยืนแล้วก็สั่นตึ๊ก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 แบบนี้นะครับผม มีครับอยากถามอีกนะครับว่าสั่นแล้วลดได้จริงไหมผมบอกได้เลย สั่นแล้วลดได้จริงแต่จะยืนให้สั่นแล้วให้มันลดมันไม่ลดนะครับสั่นแล้วเพื่อไขมันมันแตกออกจากกันสลายไขมันออกจากรูขุมขนเซลลูไลท์เราต้องมา burn burn คืออะไรกลุ่ม cardio ไงครับพี่ cardio ก็คือลู่วิ่งลู่เดินจักรยาน พวกนี้จะช่วยลดน้ำหนักนะครับผม ถามว่าลดน้ำหนักจริงไหมลดได้จริงไหมทุกอย่างเลยนะครับผมมันมีองค์ประกอบของมันเยอะถ้าต้องการลดน้ำหนักนะครับผมควบคุมในการกินควบคุมในการเล่นควบคุมวินัยในการนอนการออกกำลังกายทั้งหมดเลยส่วนนี้ช่วยเราได้จริงไหม 100% ครับช่วยได้ครับ อันนี้ power rack ครับชุด power rack นะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมขายยกโชว์ออกนะครับผมราคาชุดเนี้ยมีม้าให้ด้วยมี ดัมเบลให้ด้วยคานยาวให้ด้วยครับผมตัวนี้อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับส่วนตัวนี้เครื่องกรรเชียงบกกรรเชียงบกเป็นเครื่องบริหารนะครับ cardio นะครับเครื่องบริหารแขนขา อกแขนไหล่ครบหมดเลยนะครับเป็นเครื่องสไลด์นะครับกรรเชียงบกอันนี้ชุดยิมราคาถูกมากเลยนะครับผมขายถูกกว่าราคาส่ง 100% 3,000 บาทครับของใหม่นะครับตัวนี้นะครับผมค้างสต็อกนะครับ 3,000 บาทครับมายกเลยนะครับผมใกล้ๆส่งให้ฟรีติดตั้งให้ฟรี ตัวนี้ชุดบาร์เบลนะครับชุดบาร์เบลนอนยกนะครับผมตัวนี้จะเป็นของใหม่นะครับของใหม่ทั้งชุดเลยขายถูกมากเลยนะครับผม 15,900 นะครับแผ่นรวมทั้งหมดเลยคานด้วย50 โลเล่นแขนได้ขาเล่นขาได้แขนได้ครบหมดเลยนี่ครับ นะครับมีตัว safe lock นะครับตัวนี้ชุดดัมเบลนะครับผม2กิโลถึง9กิโลทั้งชุดเลยนะครับทั้งชุดที่เห็นเลยนะ มีขาด7โล7โลไม่มีใช่ไหมมีไหมอ๋อ7โลก็มีนะครับ7โลก็มีครบหมดเลยนะครับขายครบเนี่ยทั้งชุดเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับผมขายถูกๆเลยลูกค้ามาเอาเลยนะครับ 6,500 นะครับนี่รีวิวให้เลย 6,500 ครับลูกค้า ออกมาดูตัวนี้ครับ Air Walker บริหารอะไรบริหารขาแบบนี้ครับผมนะบริหารขาเดินบนอากาศเครื่องเดินบนอากาศเหมือนเครื่องเล่น outdoor เครื่องเล่นกลางแจ้งนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เป็น step ที่ indoor ใช้ในร่มนะครับบริหารขาได้ด้วยนี่ครับ อ่าฮะ นะครับ ดูแล้วช่างสอนจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ คนละสายงานแต่สาธิตให้ได้ให้เห็นนะครับการเล่นนะครับผมนี่เป็นคุกเข่าสไลด์ คุกเข่าสไลด์บริหารหน้าท้อง อันนี้ผมบอกเลยว่าเจ็บมากเล่นนะครับผมเราได้ตอบโจทย์ได้หน้าท้องแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ สาธิตมากเดี๋ยวผมเหนื่อยนะครับผมอธิบายต่อไปไม่ได้นะครับอันนี้เป็นชุด ม้าลากปรับระดับนะครับเบนซ์นะครับนี่ครับผมปรับระดับสูงต่ำได้องศาได้ดิ่งองศาได้หมดเลยนะครับบริหารแขนได้นะครับใส่แผ่นน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ถูกๆเลยเช็คราคาได้เลยครับในเว็บขายอยู่ 7,900 นะครับผมขาย 5,500 ตัวนี้มาดูมาลาบตัวนี้นะผมเป็นตัวโชว์เหมือนกันนะครับผม 2,900 ส่วนตัวนี้ลูกค้าจะเอามาเอาเลย500 บาทนะครับผมนี่ฮะมาตัวนี้500 บาทนะครับ ตัวนี้จานทวิตออกแบบมาเป็นระบบเหล็กทั้งหมดลูกปืนเหล็กนะครับนี่ฮะ เอวไม่สวยให้รู้ไปนะครับสวยแน่นอนข้อสำคัญคืองานไม่งองแงงงานเก็บฟิตเนสนะครับนี่ครับนี่ 6,500 ครับผมตัวนี้นะครับผม มาหน้าร้านครับมาต่อหน้าร้านผมลดให้ทุกเจ้านะครับ ตัวนี้บาร์โหน360นะครับผมนี่ครบเซ็ตเลยเห็นตามนี้เลยนะครับ1,900ในระยองผมส่งให้ฟรีแต่ถ้าต่างจังหวัดผมคิดค่าส่งแค่200 บาท 1,900 ครับ นี่ครับบาร์โหน ใช้ในบ้านนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นกรรเชียงบกนะครับนี่ฮะกรรเชียงบกรุ่นเติมน้ำเลยตัวนี้เป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เกรดใหญ่นะครับผมมีลูกค้าหลายคนต่อผมมาเยอะมากผมขายไม่ได้นะครับราคาที่ถูกเกินไป ตัวนี้นะครับผมขายได้อยู่ 10,000 บาทนะครับรุ่นเติมน้ำนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใส่น้ำแล้วใช้แรงน้ำเนี่ยต้านนะครับผมมันจะทำให้เครื่อง smooth นะครับผม หน้าจอมีระบบโชว์ทุกอย่างเลยนะครับมีหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขายดีสุดๆเลย นะครับถ้าดูในเพจผมเนี่ย ฟิตเทคกับเครื่องออกกำลังกายมือสองเนี่ยตัวเนี้ยผม ก๊อปที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็เอาลงให้ดูเลยให้เห็นเลยนะครับผมจริงๆแล้วผมลงในมือสองเพราะว่า เป็นของใหม่นะแต่ลงมือสองเพื่อ กลุ่มลูกค้าที่ต้องการเพราะราคาเนี้ยของใหม่เนี่ยเทียบเท่าอะไรรู้ไหมครับเทียบเท่าราคามือสองคือมันถูกมากนะครับ โอเค ก็สินค้าเยอะนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาแล้วก็อันนี้เป็นกระสอบทรายมีอยู่2รุ่นนะครับผมมีรุ่นแบบนี้3,900แล้วก็รุ่นแบบคนเนี่ยใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่นะครับราคา 5,900 ครับแล้วก็มีแทมโพลีนนะครับลูกค้า สั่งมาเยอะมากเลยจะให้ส่งนะครับมันถอดยากประกอบยากมากเลยนะครับผมอยากให้เอารถแล้วเอาเป็นตัวเลย 1,500 นะครับตัวนั้นนะครับราคาหน้าเว็บเนี่ยขาย 3,900 นะตัวนั้นครับ 1,500 มายกกลับเลยครับพี่เนาะเนี่ยเรายกกลับเลยเพราะว่า เราถอดประกอบไปแล้วเวลาส่งเนี่ยมันยากนะครับ กระโดดแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวกระเด็นตกไปข้างล่างนะครับมันสปริงดีมากนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิม ตัวนี้ผมขายอยู่ 7,900 นะครับลูกค้ามายกกลับเลย 3,900 ถูกมากนะครับของใหม่มีนะครับลูกค้าจะเอานะครับ 6,900 เนาะแต่ว่าอันนี้ตัวโชว์ที่ผมประกอบแล้ว นะครับ 3,900 นะครับ โอเคครับผมสินค้าในร้านก็จะมีประมาณนี้2ชั้นนะครับผมก็ ถ้าสนใจไหนก็สามารถสอบถาม inbox ช่างสอนเข้ามาเลยทางเพจเนี่ยจะมีน้องที่แอดมินคอยตอบตลอดเลยนะครับบางทีตอบช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีมีส่งของมีอะไรประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมก็ถ้าดูคลิปก็จะมีสาขาที่จันทร์ ร้านMAXNUMจันทบุรีฟิตเนสด้วยนะครับผมที่ช่างสอนดูแลแล้วก็ contact เรื่องซ่อมเรื่องอะไรอยู่นะครับ มีลูกค้าหลายๆคนไปนะครับเพิ่งซื้อไป เครื่องมีปัญหาไม่ไว้ใจร้าน ฟิตเทคหรือMAXNUMนะครับพอได้ลองซื้อแล้วสินค้าไม่หาจริงก็ไว้ใจที่ร้านนะครับผมวิ่งซ่อมให้ดูแลให้นะครับสินค้าแก้ไขไม่ได้ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรีนะครับถ้าอย่างนั้นไม่สามารถเปิดได้ถึง12ปีนะครับผมในระยองก็จะรู้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยเป็นคนซ่อมหลักๆเลยทุกหน่วยงานนะครับทุกเอกชน ส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าบ้านนะครับถ้าดูในคลิปเนี่ยก็จะมีเยอะมากนะครับบางอันเราก็ไม่ลงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่ร้านนี้คือเจ้าแรกของเมืองจังหวัดระยองนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ